มาเด้อมาเด้อมาเด้อลูกหลานเอ้ยมากินตำหุงน้ำแม่เด้อ ปิ้งเป็ด <laughs> ปิ้งเป็ดยังแต่เมื่อวานยังอยู่ มามากินน้ำแม่เด้อ เอฟ ซี หมดทุกคนตำบักหุงกับปิ้งเป็ดแซ่บๆ ฮะพี่น้อง โอ้ยหัวลมออกหนาวหนาวหนาว คำว่าแล้วก็หนาวเข่าหนาวเข่า นั่งหาก็ได้ <laughs> ฮะสบายดีเด้อ ตำบักหุง
อ่าสบายดีพี่น้อง ที่เขาให้ทำหู
ตำเองพี่น้อง เมื่อนี้คืออยากตำบักหุงแล้วมื่อนี้นะ มาจากตลาดแล้วก็นอนหยีบไปน้อยหนึ่ง โอ้ยตำบักหุงกินก่อนหน้าวะอืม มา
อ่าตับลายเลย
ตำเมื่อหน่วยหนึ่งเลย
เบิดระเบิดเลย
อืม ตำเมื่อหน่วยหนึ่ง แล้วใส่มะกอก
อืมเสียอยู่
มะกอกมะเว้น มะนาว
ใส่สามสมเลยบ่เนี่ย
ใส่สามสม <laughs> สามรส หนาวหนาวเลยเลยเหมือน ขับมาแล้วก็เย็นเขาเย็นเขา ตอนนี้สี่โมงไป สี่โมงจะครึ่งละ พระสลัดอย่างงามงาม นานี่พักถือ
คนปลูกลาย
อืม พักถือ
ส่วนแล้วมีบ้านโคกและปลูกผักกาดเนาะ บ้านมีน้ำเขาบ่ได้ปลูกเด้ โทยโพด <laughs> ปลูกผักกาดลาย
กันแหน่เข้มของเข้มของเหมือนนะสวนผักเขาเต็มหมดเลยเดี๋ยวนี้ แถวเข้มของนะ สวนผักสวนมัน หมักพริก พริกหมักเขือ
เป็ดตัวใหญ่ตัวบ่ละ
ไงนะ
ว่า เป็นปูเลยวะ
มัดถูเป็ดเหรอ
อืมเขาอย่างยังยัง
ตัวจุยจุย
ให้ซื้ออ้นบ่
แม่นเลยซื้อ ตลาดลักแปด
เตาน้อยเพิ่นก็บ่มาอยู่วะ
อืม คนอัดมันเกิน
อัดไว้หัวเนาะ
มันไม่ใช่ใหม่ก็ไปอัดมันรู้ไหม
อ๋อไว้หัวเอาแล้ว มา
อืม
เนี่ยผมเป็นนั่นน่ะ
ของเขาห้ามทานเพิ่นคิดว่าสิใหม่มันไปอัด อัดจกกูเศร้าเลยบ่ไหมเห็นบ่ ได้ทานสองศอก
ก้อนที่ดินไปตันหู้นั่น
หาบมา <laughs> เบิ่งข้างในจะเผาอัดมัน เขาฐานมาถึงได้เต่า <laughs> ยังผาดยังผาดอยู่ <laughs>
เอาอ่านเอาคลิปต่อไปแล้วอ่ะ
ใหม่เมื่อไหร่ก็ได้สิบกว่าสอบ ยัง กินข้าวเด้อ ไม่ยังไง
เป็นได้ยัง
สิมาอาบน้ำบ่ เออ <laughs> กูไม่เคยเห็นมึงมันนี่นะ มึงถือศีลมาเปลี่ยนอาบน้ำ
เราลดเลยวะ
จะเริ่มแล้ว อืม
อืม
มันนะถ้าจะเริ่มเนี่ย
เออ
อาบน้ำจะเกานุ่งอาบข้าวส่งข้าวเสือเลยพี่น้องเอ้ยนางแอ
อืม
เอาแบบเลี้ยวเลี้ยวสักเลยโลด
อืม นุ่งข้าวกระโตโคตรจากจากขยังเมื่อเซย อาบน้ำก็ซื้อส่งซื้อสินมาเปลี่ยนเหรอ อยู่ใจใจมือมันอาบคนหนึ่ง
มันตักเมื่อเลยเด้
หื
มันตักเมื่อเลยเด้มันอาบไปเพื่อน
มันซักเมื่อไร
ช่องหามันตักเมื่อ
เออหามือสองหาบละมาอาบอยู่เพื่อน
อืม ถ้ามาความหมายคือบ่เห็นจะเพื่อน
ต้องเพื่อนนอน
อืม
ตลาดไม่ได้มะนาว
อืม
เพื่อนเขาได้มาอุ่น เรากินข้าวก็ลงมาตำหงกิน
อืม เออ เออ หาวซื่อๆนอนบ่หลับแต่กลางเว็น
นอนมารับเด้อนอนซื่อๆ
รักตาไว้ซื่อๆว่า
อืมรับตาไปซื่อๆไม่ค่อยนอนเว้น
เขา เขาหูแต่ว่าเสื้อไป
อืม
ใครว่าหยังก็ได้ยินหมด ต้องไปนอนรับตาไปพักผ่อนแบบนี้นะ
ได้ยิน พักผ่อนสายตา
อืม ตอนเช้า
อาบน้ำก่อน ช้าง ปั่นเตาลงไปใช่ละไปเวียก
เบื่อไปหาเขียดบ่
ไปอยู่หนักบ่ได้ได้เขียดช่องช้ำโต
อ่ะมันบ่มีบ่ฮู้บ่มีฮู้บ่
มันบ่มีกัน
ท้ายๆทางไหน
ทุ่งนะ
คือบ่ต้องห่วยพู
ลงทางหน้าจะยืนพุ่นนะ ฮู้หลายนะทางนั้นน่ะ
เอ้ยไปทางนั้น
กระปูฮู้กระปูหลายๆ ดินบ่แข็งดอก ดินทราย กินข้าวเฮ้ย มามากินข้าวไปยังเฮ้ย บ่ได้เงิน ไปยัง บ่แล้ว
ไผได้นะแม่
บ่เลี้ยงเป็ด
ไปแม่
แม่เป็ด นักเป็ด เป็ดหน่อยซื้อตลาดผู้ใดได้เป็ดหน่อยเลี้ยง อยู่บ้านไม่มีพี่นะ ซื้อเป็ดเวียดในตลาดเนี่ยเป็ดน้อยไก่น้อยนี่หมดเลย
อิ่มแล้วแม่เฮาฮะ
อืมยืนก็ยาวเลย
นะฮะ กินก่อนหน้านั้นล่ะ
อืม
<laughs> อิ่มแล้วพี่น้องอ่ะ
อืมยืนก็ยาวเลย พดพักพดหญ้าด้วยหรือ ปรุงรอบประคด กระเบิดมันเอามาเบ็ดอยู่ ชื่อของหล่อเก่า ไม่สุกนักก็คดละ เบิ่งยังฮะ ผมผมกินเจ้าเขาเจ้าอยู่ผม ที่ไพ่ผมไปแหละ ถ้าเบิ่งขอที่ยังอ่ะ ฮะ นางดุกดิก พวกหมักถั่วก็ฮดหน่อยเด้อ อาคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ บาย <laughs>